ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่ชวนทุกคนมาพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกัน วันนี้นะครับก็หายไปนานมากนะฮะ หายไปประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เนื่องจากช่วงประมาณ ครึ่งเดือนหลังของธันวาคมเนี่ยผมป่วยนะครับ ก็ไม่ค่อยสบายนะครับ ก็เลยเอ้ยขอหยุดหน่อยดีกว่ามันสิ้นปีด้วยเนอะก็ถือว่าเป็นวีคเอนไปละกันเนี่ยก็ตั้งใจจะหยุดสองสัปดาห์นะครับแล้วก็พอเปิดปีใหม่มาเนี่ยก็ตั้งใจจะจัดตามปกติแหละนะครับพอเปิดปีใหม่มานะครับคนที่ตัด PODCAST ผมประจำเนี่ยติดโควิดนะและติดหนักด้วยนะครับโอ้โหเป็นหนักเลยสองอาทิตย์นะครับก็ก็เลยหยุดไปก่อนเพราะว่าไม่อยากฝืนให้เพื่อนต้องทำงานตอนป่วยนะครับ ไปไปมาๆก็เลยรวมแล้วโอ้โหหนึ่งเดือนที่หายไปนะครับหนึ่งเดือนที่หายไปก็เลยกลายเป็นว่ายาวนานพอสมควรกับการหายไปของลงทุนศาสตร์ PODCAST รอบนี้นะแต่หลายคนคงชินแล้วแหละนะมีคนทักมาถามว่าป่วยแล้วพี่อะไรเงี้ยก็ป่วยครับ <laughs> ผมก็ป่วยคนตัด PODCAST ก็ป่วยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ หุ้น ที่ดูดีเกินไปนะครับเนื่องจากผมเคยเล่าแล้วแหละว่าเดี๋ยวเราจะมีเคสที่น่าสนใจจากการไปอ่านหุ้นแล้วก็ฟัง present หุ้นจากน้องๆนักลงทุนน้องๆพี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่นะครับก็มีอยู่เคสหนึ่งน่าสนใจมากๆนะครับผมเรียกเคสนี้ว่า too good to be true นะครับก็คือหุ้นมันดีเกินไปที่มันจะเป็นความเป็นจริงอ่ะเออนะครับมันดียังไงนะครับก็เวลาเราอ่านหุ้นอย่างเงี้ยนะครับเวลาเราอ่านงบการเงินเนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยเราหนึ่งอ่ะเราหางบการเงินที่ดีแน่ๆแหละนะครับหลักการงบการเงินที่ดีแน่ๆเวลาเราดูเนาะหนึ่งรายได้เติบโตสอง กำไรเติบโตนะครับอันนี้เป็นหลักการพื้นฐานเลยที่เราหาซึ่งแหมถ้ารายได้ไม่โตกำไรไม่โตเราก็ไม่ชอบถูกไหมนะครับแต่นักนักลงทุนก็ควรจะเลือกมากอีกคือถ้ารายได้มันโตดีกำไรมันโตดีเกินไปเราต้องตั้งคำถามแล้วว่ามันดีจริงเหรอนะมันดีได้จริงๆเหรอนะครับ ยกตัวอย่างนะง่ายที่สุดเลยรายได้โตเนี่ยเห็นรายได้โตอย่างเดียวเนี่ยอย่าดีใจนะครับคำถามต่อมาที่ต้องถามเลยว่า ทำไมเนาะรายได้มันโตได้ยังไงก่อนหนึ่งคือมันอยู่ในอุตสาหกรรมที่โอ้โหมันโตระเบิดระเบ้อเลยนะครับเออแบบนี้ก็เก็ตเข้าใจได้มันก็ควรจะโตเนาะหรือว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่อุตสาหกรรมไม่ได้โตหรอกแต่บริษัทนี้มาแรงมากแล้วก็กินแชร์บริษัทอื่นไปเยอะมากเอออันนี้ก็เข้าใจได้แต่ถ้าเป็นบริษัทที่กลางๆไม่ได้ดูโดดเด่นไม่ได้ดูเก่งแล้วอุตสาหกรรมก็ไม่ได้โตเอ้ยแล้วมันโตได้ยังไงเนาะนะครับ หรือว่ากำไรอย่างเงี้ยเออเราต้องสงสัยนะเวลากำไรโตมันโตได้ยังไงนะครับสิ่งหนึ่งที่ คิดเนาะคือกำไรเนี่ยมันต้องมาจากรายได้ลบด้วยค่าใช้จ่ายเท่ากับกำไรนะครับคราวนี้เนี่ยคำถามต่อมาของเราก็คือว่าแล้ว รายได้โตไหมรายได้โตค่าใช้จ่ายโตไหมค่าใช้จ่ายโตในสัดส่วนเท่าไหร่เนาะเราต้องกลับมาคิดความเป็นจริงว่า รายได้ที่มันจะโตได้เนี่ยมันต้องมาจากค่าใช้จ่ายโตตามไปด้วยนะหลักพื้นฐานโดยทั่วไปของธุรกิจเนี่ยอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยกตัวอย่างง่ายๆเช่นเวลาเราขายของมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่ต้องเพิ่มขึ้นตามคือต้นทุนขายอย่างนี้นะหรือว่าเวลาเราทำธุรกิจผลิตอย่างเงี้ยนะครับเวลาเราขยายขนาดมากๆถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า diseconomy of scale ก็คือว่าเวลาปกตินะครับเวลาเราขยายธุรกิจเวลาเราขยายกำลังการผลิต เนี่ยนะครับคือปกติสมมุติเรามีการกำลังการผลิตหนึ่งร้อยตันเนาะเราผลิตจากห้าสิบตันเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยตันเนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า economy of scale นะครับก็คือ fixed cost หรือต้นทุนคงที่เนี่ยมันเท่าเดิมนะครับแต่พอเราขยายกำลังการผลิตขึ้นไปเนี่ยต้นทุนคงที่หรือที่เรามักจะเรียกว่า fixed cost per unit นะหรือว่าค่าโสหุ้ย per unit เนี่ยมันลดลงนะครับก็เลยทำให้ดูเหมือนต้นทุนขายต่อ unit เนี่ยมันถูกลงนะครับแบบนี้เรียกว่ามี economy of scale แต่เมื่อเราจะขยายจากกำลังการผลิตจากร้อยตันไปสองร้อยตันเนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า diseconomy of scale ครับก็คือการไม่ประหยัดจากขนาดอ่ะก็คือว่าแทนที่เพิ่มขยายจำนวนการผลิตแล้วเนี่ยจะประหยัดขึ้นกับไม่ประหยัดนะครับเนื่องจากเราต้องลงทุนเพิ่มกำลังการผลิตเช่นเพิ่มโรงงานนะซื้อที่ใหม่ขยายกำลังการผลิตใหม่หรือจ้างคนงานจ้าง โอ ที ซึ่งการจ้าง โอ ที เนี่ยเราไม่มีโอกาสที่จะได้ต้นทุนต่ำเท่ากับค่าแรงธรรมดาอยู่แล้วเนอะ โอ ที มันคิดเป็นชั่วโมงมันแพงกว่าวันเสาร์อาทิตย์ก็ต้องจ่ายสองแรงนะครับดังนั้นเนี่ยมันต้องเกิด diseconomy of scale นะครับดังนั้นเนี่ยไม่มีบริษัทไหนที่โอ้โหเติบโตได้ไปทะลุฟงทะลุฟ้าโดยไม่มีการลงทุนเพิ่มนะครับต้องลงทุนเพิ่มอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเล็กจะน้อยหรือจะใหญ่โตนะครับอันนี้เป็นจุดแรกนะครับดูง่ายๆเลยในงบ กำไรขาดทุนต่อไปสิ่งที่ต้องดูก็คือตัวเลขทาง ทางงบดุลนะสถานะทางการเงินเนี่ยมันต้องดูนะ สิ่งหนึ่งที่เราจะเจอเลยนะครับก็คือว่าเวลารายได้เพิ่มเนี่ยสิ่งที่ต้องเพิ่มตามตัวเลยก็คือ working capital นะครับ working capital ก็จะได้แก่เงินสดนะลูกหนี้การค้าเจ้าหนี้การค้าสินค้าคงคลังพวกนี้ต้องเพิ่มตามสิ่งสำคัญคือมันควรจะเพิ่มตามในสัดส่วนเท่าเดิมหรือเปล่าเนาะสัดส่วนใกล้เคียงเดิมเช่นใช้ working capital ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบจากยอดขายมันก็ควรจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปอย่างเงี้ยหรือว่าคิดง่ายๆยอดขายเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ working capital ควรจะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ตามอะไรเงี้ยนะครับ คราวนี้เคสที่ไปเจอเนี่ยมันมีความน่าสนใจคือโอ้โห งบมันดีแบบดี ดีดีไปหมดเลยนะครับจุดยกตัวอย่างง่ายๆนะเราต้องมีต่อมเอะในการทำงานเช่นยกตัวอย่างระยะเวลาในการชำระหนี้เจ้าหนี้อย่างเงี้ยตอนแรกก็ได้อยู่ที่สามสิบวัน สักพักปีต่อมาเพิ่มเป็นสี่สิบห้าวันปีต่อไปเพิ่มเป็นหกสิบวันปีต่อไปเพิ่มเป็นเจ็ดสิบห้าวันโอ้โหคุณมีอำนาจในการต่อรองสูงมากเลยนะตอนแรกคุณคุยกับเจ้าหนี้ว่าอ้าวขอเครดิตสามสิบวันนะสามสิบวันตอนแรกเนี่ยไม่ใช่เครดิตแท้ด้วยนะเพราะว่าต้องนับจากวันที่รับมอบสินค้าถึงวันจ่ายเงินเนาะก็จะเป็นระยะเวลาในการชำระเงินเนาะคุณก็ได้เพิ่มจากสามสิบวันมาเป็นสี่สิบห้าวันไปหกสิบวันเป็นเจ็ดสิบห้าวัน มันเยอะมากนะครับเวลาตัวเลขตัวนี้เพิ่มขึ้นเนี่ย เพิ่มขึ้นนิดหน่อยหรือว่าเพิ่มขึ้นแบบสมเหตุสมผลเนี่ยผมจะยังดู เชื่อนะมันจะก็ปกติเนาะเราขยายขนาดขึ้นเรามีความสามารถในการต่อรองมากขึ้นแต่ถ้ามากเกินไปเนี่ยมันจะเป็นปัญหาแหละเพราะว่าเราคิดนะเราทำธุรกิจเนาะเราลูกค้าเรามาบอกว่าขอยืดระยะเวลา credit term หน่อยนะครับจริงๆเนี่ยมันก็มาได้ไม่กี่แบบนะครับแบบแรกก็คือหนึ่งเป็น trust receipt นะครับก็คือว่ากู้ธนาคารมาจ่ายก่อนแบบนี้ก็ทำได้เนอะจะได้ credit term ยาวขึ้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณต้องจ่ายดอกเบี้ยนะสองคือคุณต้องยอมจ่ายค่าสินค้าแพงขึ้นนะครับเวลาเราซื้อของยี่ปัวซาปัวเนี่ยบางทีเราเจอว่าซื้อสดลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เออเพราะว่าเขาไม่อยากได้สินค้าเครดิตไงคุณซื้อสดคุณได้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าคุณเครดิตคุณต้องจ่ายเพิ่มอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นไปได้ที่เฮ้ยคุณเอ่อระยะเวลาการชำระหนี้ยาวนานขึ้นแต่แลกมากับต้นทุนที่แพงขึ้นหรือเปล่าหรือว่าสาม มีนอกมีในในบัญชีหรือเปล่าซึ่งอันนี้ผมไม่ผมไม่พูดถึงละกันเพราะว่าเดี๋ยวจะดูเป็นการ เอ่อ discredit บริษัทนะครับแต่ตัวเลขมันดูดีเกินไปนะแล้วประกอบมาโอ้ยมาเจอช่วงโควิดไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยโตสวนตลาดสวนเศรษฐกิจสวน จี ดี พี สวนทุกอย่างโอ้โหมันโตอะไรขนาดนั้นเนาะเนาะแล้วพอไปย้อนดูธุรกิจก็ธุรกิจธรรมดาธรรมดาเนาะไม่ได้มีความสามารถในการแข่งขันอะไรที่ตอบได้ว่าทำไมถึงควรจะโตผมบอกเฮ้ยคุณเจองบโควิดสี่ปีอย่างเงี้ยนะแล้วคุณโตไม่หยุดเนี้ยไม่ใช่เรื่องที่น่าดีใจนะเป็นเรื่องที่น่ากังวลใจว่าทำไมถึงดีจังทำไมถึงดีขนาดนี้ในขนาดบริษัททั่วโลกที่เขาเก่งกว่านี้เยอะแยะเขาทำไม่ได้ทำไมบริษัทนี้ทำได้ keyword สำคัญคือบริษัทนี้กำลังจะ ไอ พี โอ ครับ ไอ พี โอ แปลว่างบก่อนเข้าตลาดเนี่ยไม่ได้ถูกตรวจสอบมาเข้มข้นเท่ากับหลังจากเข้าตลาดแล้วนะครับดังนั้นนี่เป็นสิ่งสำคัญมากว่าเวลาเจองบดีมากๆต้องระวังพอเจองบที่ดีมากๆหลัง ไอ พี โอ นี่ยิ่งต้องระวังเพราะว่าโอ้โห มันน่าสงสัยเสียเหลือเกินนะเนอะว่าทำไมทำไมมันถึงมาดีตอนนี้นะครับซึ่งก็เดี๋ยวผมขอพูดเทปหน้าเรื่อง ไอ พี โอ ของช่วงเวลานี้อีกเคสหนึ่งเต็มๆเนาะนะครับดังนั้นก็วันนี้ฝากไว้เรื่อง too good to be true นะครับมาสั้นๆประมาณนี้ว่าอย่าดีใจเวลาเจองบหุ้นมันดีเกินไปเนี่ยอย่าดีใจต้องรีบตรวจสอบเนาะสิ่งแรกที่ต้องตรวจสอบเลยคืองบกระแสเงินสดนะครับกลับไปดูเลยว่าคุณทำธุรกิจคุณได้เงินสดไหมนะครับ ทำธุรกิจแล้วเครดิตเพิ่มหรือเปล่าลูกหนี้การค้ายาวขึ้นหรือเปล่าเงินหมุนเข้าบริษัทจริงหรือเปล่าแล้วเอาเงินไปอยู่ที่ไหนบ้างเอาเงินไปใช้อะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเนาะก็ยังไงก็ฝากกันไว้กับเรื่องนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่เนาะแต่ก็คิดว่าเวลาเจอเคสจริงแล้วมันจะได้ไอเดียอย่างเงี้ยแหละนะครับก็ฝากไว้สำหรับ too good to be true นะครับก็ดีเกินไปไม่ใช่เรื่องดีนะสุดท้ายนี้นะครับแอบฝากขายของหน่อยนะครับเนื่องจากตอนนี้เนี่ยเอ่ออวดนิดนึงนะครับเนื่องจากหนังสือหนังสือมนุษย์ซึมเศร้ากับเรื่องเล่าสีขาวดำนะครับที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินผมขายช่วงแรกๆที่ผมออกมาเนอะก็ตอนนี้นะครับก็เปลี่ยนปกใหม่นะจัดรูปหน้าอะไรให้อ่านง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้ตัวมนุษย์ซึมเศร้ากับเรื่องเล่าสีขาวดำเนี่ยได้รางวัลจากสองเวทีใหญ่ของประเทศนี้นะครับเวทีแรกคือ Seven Book Award นะครับครั้งที่สิบเก้าได้รางวัลรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งหมวดสารคดีนะครับแล้วก็ได้ รางวัลหนังสือดีเด่นแห่งชาตินะครับจากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็เป็นหมวดสารคดีเหมือนกันนะครับได้เป็นรางวัลชมเชยนะครับก็มีสองรางวัลการันตีนะครับยังไงก็ชักชวนทุกคนไปซื้อนะครับตอนนี้เนี่ยที่ผมชวนซื้อมากๆเลยคือในเว็บไซต์ เมฟ Corporation นะครับหรือ เมฟ ที่เราจะเข้าตลาดหลายคนอาจจะรู้จักนะครับก็ตอนนี้ใน เมฟ เนี่ยผมจัดโปรโมชั่นลดราคาหนังสืออยู่ต้อนรับกับช็อปช่วยชาตินะครับตัวที่ลดเยอะที่สุดเนี่ยคือมนุษย์ซึมเศร้ากับเรื่องเล่าสีขาวดำผมลดอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่มีจำนวนจำกัดก็ชวนทุกคนไปซื้อกันส่วนใครสนใจสต็อกเลคเชอร์นะครับแบบเป็น อีบุ๊กและเป็น Audio Book นะครับตัวใน เมฟ ก็ลดอยู่เหมือนกันเนาะแต่อาจจะไม่ได้ลดเท่า ไม่คือไม่ได้ลดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะนะนะครับก็ลองเข้าไปดูกันได้ว่าสนใจไหมใครสนใจฟังหนังสือเสียงเนอะนะครับผมลงขายแล้วใน เมฟ Corporation นะครับลองเข้าไปดูกันนะครับตอนนี้ลดราคาด้วยนะแล้วก็ลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับใครจะเข้าไปซื้อนี่ก็เป็น timing ที่ดีเนอะแล้วก็ซื้อไม่มีวันหมดอายุนะครับเก็บไว้ได้ตลอดไปนะนะครับยังไงก็ชักชวนทุกคนเข้าไปแล้วก็จริงๆสามารถดูผลงานของผมได้เยอะเลยนะครับ search ว่าสำนักพิมพ์หนึ่งสามสามห้าเจ็ดนะครับก็จะเป็นผลงานการเขียนผมทั้งหมดเลยตอนนี้มีประมาณสิบเก้าเล่มแล้วนะครับมีหลายอย่างมากนิยายรวมเรื่องสั้น นิ <laughs> ทานสารคดีการเงินอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะฮะลองเข้าไปดูนะลองไปช้อปปิ้งว่าผมเขียนหนังสืออะไรบ้างนะครับก็เป็นเอ่อความสุข ความสุขของของผมในการทำงานนะนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับประเด็นอยากได้ป้าย bestseller นะตอนนี้ยังไม่ได้สักทีลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะจะเอาป้ายให้ได้นะช่วยไปซื้อหน่อยจะได้ได้ป้ายนะครับมนุษย์ซึมเศร้ากับเรื่องเล่าสีขาวดำสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ใน ลงทุนศาสตร์ PODCAST